ในครูจัดแต่งของระเบียบในการ ถอดถอนของถอดถอนคุณไสย ต่างๆที่คนโดนของโดนอะไรนะ ก็จะมีเครื่องสักการะครูบาอาจารย์ของครู แล้วก็ในการถอนของครูนี่จะมีจะใช้ไข่ไก่ในการถอน แล้วก็ได้ขาวได้ดำแล้วก็ดอก ปากกาห้องสันแรก ดอกมะละกอตัวผู้
อืม
แล้วก็มีหม้อดินหม้อดินนี่ บางคนเขาว่า <coughs> ทำไมถอนของหลายครั้งแล้วแต่ก็ยังเป็นเหมือนเดิมไม่หายขาดสักที ถ้าทางเขมรนี่เขาจะเรียกว่าสันทบ สันทบ ทิ้ง เห็นไหมบางคนไปถอนของแล้วแต่อาการกลับมาเป็นเหมือนเดิมคือเขาไม่ได้สันทบทิ้ง
สทบคืออะไรครับ
สันทบคือ ถอดถอนทิ้งออก
อืม
เหมือนครูนี่สันทบถอนของบางคนเขาไปถอนของเสร็จเขาก็เอาไข่ไก่ไปโยนทิ้งนะใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าเป็นของครูถอนของเสร็จเอาไข่ไก่กลิ้งมาเสร็จตามไล่ตามตัวตามอะไรเสร็จเอามาโยนใส่ในหม้อนี่คือสันทบทิ้ง สันทบของให้มาอยู่ในหม้อดินนี้
อืม
แล้วเอาหม้อดินนี้น่ะครูจะไม่เอาไปฝังนะ ถ้าฝังนี่มัน ของมันก็ยังอยู่เหมือนเดิม ต้องเอาไปลอยในแม่น้ำทางไหล
อืม อืม
เราเอาไปลอยในแม่น้ำในทางไหลปลดปล่อยให้เขาล่องลอยออกไปอยู่ที่อื่น
อืม
ถ้าฝังในดินนี่มันเหมือนกับเราอยู่ในพื้นแผ่นดินไม่ธรณี ของก็ยังอยู่กับเรา